เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับ FIFA Online 3 นะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย แล้ววันนี้ก็จะกลับมา เปิดกล่อง Platinum นะครับ 10 ucl หลังจากครั้งที่แล้วก็ โดนการตลาดเล่นงานไปนะ ก็เผลอ แลกเชลไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องใช้แหละมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอ้ยไม่น่าเลย โอเค ดูให้ดีนะครับ ต้องเป็น เดือนสิงหาคมนะครับ โหได้ตั้ง5ใบนะ อย่างละ5ใบ แล้วก็ได้ best player มาเปิดด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ สำหรับแพ็คเงินนะครับ Silver ก็เก็บไว้เติม VIP ดีกว่านะครับ สำหรับ 20,000 แครสโอเค ไป มาลุ้นกันเลย มาครับ แพ็คนี้ผมว่ามันก็น่าจะขายดีนะ มีอยู่2อย่างครับ คือขายดีกับ คนเปิดได้ตัวดีๆนะ เพราะราคาร่วงขนาดนี้นี่แบบ ถ้าเปิดได้กันยากคงแบบไม่มีนักเตะแบบล้นขนาดนี้นะครับ โอเคครับใบแรกครับ 100ชื่อนะครับ เอสเซียงจากเป็นล้านเหลือ800,000แล้วนะครับ โอ้ แสงจะเริ่มน้อยลงไปทุกทีนะครับ ตัวที่2ครับ โกมิส อันนี้หนักกว่าเลยราคาพอๆกับเอสเซียงครับตอนแรก โห แสดงว่า เรทในการเปิดได้2ตัวนี้มันเยอะนะครับ ก็ คนเปิดกันมากๆก็ ดาเนียสอัลเวสครับ โอเคเลยนะ สำหรับ100ชื่อนะครับ ตัวที่4ครับ วีย่าครับ โอ้โหจำได้เลยเปิดทีแรก3ล้านนะ โอ้โห ตัวสุดท้ายครับ100ชื่อครับ เปเป้ปอประมุขกุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้โห100ชื่อแสงออกแค่2ตัวแล้วนะ ตอนนี้ โอเคได้มา10ล้านแล้ว โหจัดได้ว่าคุ้มยากขึ้นนะครับ800ต้องได้ 40M เป็นอย่างต่ำนะครับ 50 ชื่อครับ ฟิลิปลามนะครับ 400,000 ต่ำสุดที่เราจะได้คือ 400,000 ครับ โอเค จัดไปครับตัวแรก ด็อกบาลามอสครับ ไม่จริงเลยครับ นอยเออร์เป็นล้านก็เหลือ 700,000 นะครับ โอ้โห เปิดก่อนหน้านี้แสนขึ้นมาแล้ว ตัวที่2ครับ โอ้โห โอซิล ตัวที่3ครับ ซาวี่ครับ ซาวี่จะแพงกว่า อินเนสตานะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม หรือเปล่า ใช่ โห แล้วอินเนสตาจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ซาวี่นี่ 6-7M นะปกติเนี่ย ตัวที่3ครับ เอ้ย 4ละ ผมพูดผิดนี่อะไรจะมา โอ้โห โกมิสมาอีกแล้ว โอ้โห ผมจะไม่ขายเลยนะ เตะปีนี้ผมจะ รอให้มัน หมดแพ็คกันไปก่อนนะครับ ค่อยเอาออกมาขายดีกว่า ตอนนี้นี่แบบ เจ๊งแน่นอน ด็อกบาร์หน่อย เอามาตีบวก2ครับ มา วีย่าอีกแล้ว ตัวพวกนี้มันจะออกบ่อยนะ มันเป็น rate ที่แบบกลางๆเนี่ยจะมี rate ในการออกที่สูงกว่า ชาวบ้านเขานะครับ ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย rate จะ เท่าๆกันนะ โอเคเลยอ่ะ ยังไม่ได้ ด็อกบาร์เลยอ่ะ หายใจเข้าลึกๆครับ ด็อกบาร์ลามอสรออยู่นะ รอให้ตีบวก2อยู่นะครับ โอเค มันลุ้นจริงๆในการที่เรา <laughs> ใช้แคชซื้อเนี่ยมัน ตื่นเต้นจริงครับ ตัวแรกครับ ซาบี้อลองโซ่ไปก่อน 7M ครึ่งครึ่งแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ ตัวที่2ครับ จอห์นเทอร์รี่ 3M มาเหลือ 1M แล้ว โอ้โห เฮ้ย ยังไม่ได้ตัว 10M อัพเลยครับ ตัวที่3ครับ เฮ้ย ค้างโอ้ แอชลีย์โคล เอาแล้ว 2ใบสุดท้ายครับ โอ้ย ผมไม่ชอบลุ้นหนักอ่ะ ผมรัวเลยแล้วกัน มาครับ 2ใบสุดท้าย ด็อกบาลามอสครับ มาเชลาโน่ครับ ดาเนียล อัลเวส โอ้โห เปิดการ์ดฟรียังได้ดีกว่า <laughs> ใช้ cash ซื้ออีกนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ อดด็อกบาลามอนนะโห ไม่ได้มาตีบวกเลย มาครับ ใบสุดท้าย best player ซึ่ง ไม่มี XI World Best นะครับ โอเค อันนี้ขออนุญาตนะครับ ไปดูก่อน ว่าต่ำๆเลยเราจะได้อะไรนะครับ อ้าว เข้าผิด เข้าผิด โอเคครับไปดูมาแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ ประมาณ 3-4M นะ นักเตะ best player เนี่ยครับ อย่างมากๆก็ได้ 40M แล้วมั้ง 40-50M นะ อิบรา 11 ตอเลส 09 นะครับ โอเค หลังจากเจ๊งไปแล้วนะครับ คงไม่เจ๊งต่อเนื่องนะครับ นับ 3 ครับ 1 2 ครับ และ 3 ครับ โอ้ มาโคตร100 4M นี่คืออย่างน้อยเลย มันก็คือแบบน้อยไปเลยนะครับ โอเคเลย โอ้โห แล้วนักเตะมันล้นตลาดได้ไงวะเนี่ย เปิดยังรู้สึกได้ว่าได้ยากอยู่เลยนะครับ สำหรับ นักเตะที่แบบแพงๆนะ โอ้โห ไม่ได้อิบรา 11 นะครับ ตอเลสก็ไม่ โอ้โห เนี่ย อิบรากับตอเลสนะครับ แพงๆ บ็อกบาเอสเซียง ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน โอเคครับ เราก็ต้องมา เพิ่มความเจ๊งกันต่อไปนะ ด้วยการ ตีบวกนะครับ โอ้โห มาวีย่าอีกสักตัว ถ้าวีย่าแตกเนี่ย ตีเอาเวสเลยครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเปิดมาทำไมนะ เปิด <laughs> ตีบวกแตก เดี๋ยว มันเป็นไปได้ที่มันจะแตก3ตัว ผมเคยมาแล้ว อย่าไปเสี่ยงครับ เอาเวสครับ โอเค ก็ยังดี โอ้ย เจ๊ง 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 เอาละครับ ก็ขอให้นักเตะปีนี้นะครับ มันจบสิ้นไปสักทีนะครับ เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่ามันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ไอ้ 10 ucl นี่มีแพ็คมาเรื่อยเลยนะครับ ไม่ นักเตะใหม่นี่ไม่ออกมาสักทีนะครับ ก็ขอให้มันเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วกัน สำหรับ 10 ucl นะครับ แล้วก็สำหรับ Daniel Alves นะครับ เป็นปีที่ท็อปที่สุดของเขานะ ด้วยความดุดันนะครับ ความเร็ว เห็นน้ำหนักน้อยเงี้ย แต่ก็แซะอยู่เหมือนกัน เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดด้อยมันก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลูกโหม่งเนี่ยครับ เปิดเตะมุมมาถ้าเอามันไปดักนี่คือเรียบร้อยครับ โดนแน่นอน ลูกโหม่งนี่แย่มากครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเปิดได้ด็อกบาลามอสนะ ได้ตัวดีๆกันนะครับ โอเคครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ